อากาศดีดีพี่น้อง มาอีกแล้ว พาลูกๆ มาย่างอีกแล้ว มาทะเลจ้า พาเขามาออกกำลังกาย ยายอิงก็ได้มาออกกำลังกายนำ พาเด็กๆ มาย่าง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 ท้องฟ้าสดใสเลยมื้อนี้ค่ะ สวยมากๆ พี่อิงก็พาลูกๆ มาย่าง น้องโทบี้ น้องอิซิเบล มาอีกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ชมบรรยากาศเย็นๆ ไปให้เด้อพี่น้องเด้อ มากเลย หาดทรายกว้าง สะอาด ไปไปไป ให้แม่โยนบอลให้ ไปจ้า แล่นไปจ้า เห็นเขามีความสุขก็มีความสุขเด้อพี่น้อง ลูกพี่อิง แล่นมาดอกไป สิให้ไปเอาเด้อ ไปเลย จ้ะ อุ้ย ลมอย่างแฮง ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง ลมแรงมากๆ เลย มื้อนี้เป็นวันศุกร์เด้จ้ะ แต่ว่าคนมาย่างหน่อยๆ ช่วงนี้ประมาณจักเที่ยงครึ่งค่ะ อากาศกำลังดี แสงแดดอุ่นๆ ค่ะพี่น้อง ลมแรงแต่แสงแดดมีจ้ะ หนาวอยู่ค่ะ ลมปะทะมากับอัน ก็ต้องใส่เสื้อยาวๆ ค่ะ พาน้องๆ มาย่าง แต่ว่าอากาศดีมากเลยนะคะ แสงแดดสดใสพี่น้อง คนเขามาปั่นจักรยานมาเดินนะคะ ออกกำลัง อันนี้มันเป็นถนนเนาะ พี่น้องค่ะ ข้างบนพู้นเป็นแผ่นดินพู้นเด้อ อยู่ทางเทิงพู้น อันนี้ลงมามันสิเป็นเนินลงมาแล้วมันก็สิเป็นชายหาดเด้ค่ะ ยาวไปสุดพู้นล่ะ มื้อนี้พี่อิงว่าสิพาน้องๆ ย่างไปฮอดพู้นล่ะ สุดตึก สุดตึกหม่องพู้นน่ะ ไปย่างกันจักหน่อย แล้วก็จั่งสิกลับมากินกาแฟ เพราะว่านัดคุณจวดว่ามากินกาแฟอยู่ร้านกาแฟ เป็นไงพี่น้อง ถูกใจกับ ไปซ่าๆ พู้น มื้อนี้ลูกสาวมานำ เขาหยุด วันหยุดของเขาค่ะ บ่ได้ไปบิน 3 มื้อ ก็เลยพากันมาย่าง แต่ว่าบ่ค่อยอยากออกคลิปนำแม่ดอกเด้อ พี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันเด้อจ้า พี่อิงเจาะจงที่สิเอาวิวทะเลมาฝากเด้อ ผู้ใดที่อยู่ในคลิปกับพี่อิงนะ คือว่าพี่อิงจะเจาะจงเอาคลิปทะเลมาฝากสวยๆ แล้วก็เสียงดังๆ ของน้องจิกซีเบล นี่ค่ะ ให้ก็โยนให้พุ้นเด้ ให้ก็โยนให้ไปไกลๆ ลมก็เสียงดังดังนะพี่น้อง แต่ลมมันแรงมากๆ เลยค่ะ ลมแรงมาก ไปแล้ว แล่นไปเอาแล้ว ให้เบิ่งวิวไปนำเด้อจ้ะเด้อ วิวสวยมากๆ มายามใดก็สดชื่นทุกตอนเลยที่มา ที่พาลูกๆ มา อันคือว่า เอาเล่น เล่น เอาเล่นเรื่อย ไปไกลแล้ว คือว่าบีชที่พี่อิงมาเนี่ยค่ะ มันบ่ไกลจากบ้านพี่อิงเด้พี่น้อง ขับรถประมาณ 15 นาที 20 นาทีก็ฮอดแล้วจั่งซี้นะ แล้วก็คุณจวดนี่สิมาดรอปพี่อิงไว้แล้ว ลาวก็ไป มื้อนี้ลาวสิไปซื้อเครื่องดื่ม ซื้อไวน์ เพราะว่าไวน์เขาลด 25% เพิ่นก็ไปซื้อไวน์ซื้อหยัง แล้วเพิ่นก็มาดรอปพี่อิงไว้จั่งซี้ล่ะ ทุกครั้งที่มาก็มาจอดรถก็เสียค่าจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ เสียค่าจอดรถก็ประมาณ 2 ปอนด์ 2 ปอนด์กว่าๆ ค่ะ ค่าจอดรถ แล้วบัดนี้ คุณจวดเพิ่นก็สินั่งรอประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพิ่นสินั่งรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นย่างไกลบ่ไหว ก็ให้พี่อิงย่างกับลูกๆ จั่งซี้ค่ะ พาเด็กๆ ย่างไป พี่อิงก็ย่างไปย่างมา แต่ว่าก็เป็นว่า ชายหาดมันสะอาดเด้พี่น้อง มันสะอาดมากๆ เลย แล้วมันก็เป็นตาย่างค่ะ ตอนช่วงนี้คนยังบ่หลาย ไปโซบี้ ไป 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 เร็วๆ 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 จ้า หมาเขาก็หลายพันธุ์ ต่างสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ โชบี้ ดัชชุน สองตัวนั้นเป็นดัชชุน มาเร็ว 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 เด็กๆ ให้เบิ่งภาพบรรยากาศวิวเด้อจ้ะเด้อ มีความสุขไปนำกันเด้อค่ะ อากาศเย็นๆ วิวดีๆ มาติล่ะ มาเร็วๆ เพิ่นหาบอลเพิ่น ทำท่าเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าหาบ่เห็นเด้ ทำท่า ก็เบิ่งนะ มาเร็วๆ มาเร็วๆ แล่นไปหาใหญ่ No, no, come on, off we go. Come on, off we go. มาเลย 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 เดิน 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 แม่เดินแล้วนะ Can you get your ball? Come on. Go to get your ball. มา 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 ไปยัง เอาบอลมาเร็วๆ ไปก่อนเด้อ แม่ไปก่อนเด้อ ไปละ ไปละ เอาละเด้อพี่น้อง ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไปพี่อิงสิพาลูกย่างไปอีกไกลๆ ก่อน ถ้าซั่นก็บ่ไหว เขาก็บ่ยอมย่างนำดอก เอาละค่ะ ขอฝากคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ไปเอาบอลมา Go to get it. Get your ball. Go to get your ball. No, you go to get your ball. Go to get it. No.